Good morning ว่าเป็นไงจ๊ะ สันทอมแก่ ทอมควาย ทอมเห็บหมา ออกมาดิ้นแทนกระทิงเหรอจ๊ะ อ๋อ พอรู้ว่ากระทิงถูกปศุสัตว์จับไปเข้ากรงประกันตัว 50,000 ภายใต้เงื่อนไข ห้ามเห่าอึ่งนะคะ อึ่งหน้าฝนนะ อึ่งน้อยเนี่ย เห็นอึ่งหรือเห็นคางคกเห่าคำเดียวนี่ ตุยเลยนะจ๊ะ สันทอมควายก็เลยต้องออกมาเห่าแทนเหรอจ๊ะ ก็ได้แค่เห่านั่นแหละนะ สันทอมควายนะ ซินดี้ อีหมู อีลาวกบฏนะ อีปู อีพวกเห็บหมา อีพวกเห็บกระทิง ตอนนี้กระทิงโดนปศุสัตว์สั่งห้าม ห้ามเห่าอึ่งเด็ดขาดนะจ๊ะ ไม่งั้นตุยจ้ะ ตุยก่อนจบ อุ้ยตายแล้ว สมน้ำหน้าไหมจ๊ะ นี่แหละค่ะกฎแห่งกรรม รู้ไหมว่าทำไมต้องประกันถึง 50,000 ก็โทษติดคุกมัน 5 ปีค่ะนะจ๊ะ การประกันตัวนะคะ ถ้า 20,000 ก็โทษติดคุก 2 ปี อันนี้ 50,000 แล้วรอลงอีกแล้ว 5 เป็น 10 ค่ะงานนี้นะคะ โอ้โห ระวังเหอะจะได้ไปอยู่แดน 5 ห้อง 50 ต่อจากใครนะ แล้วก็ตุยทั้งเป็นแล้วค่ะตอนนี้นะจ๊ะ อันนี้คือนิทานนะจ๊ะ สันควาย สันเห็บหมา แล้วก็อีส้วมเน่านะ ส้วมเน่า นี่จะบอกข่าวดีนะจ๊ะ อึ่งน้อย อึ่งน้อยเป็นโจทก์ค่ะ จำเลยประกันตัวตั้ง 50,000 นะ เพราะโทษติดคุก 5 ปีนะ ตอนนี้นะคะ จำเลยไม่กล้าเห่าอึ่งอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าโดนคำสั่งฟ้าผ่านะคะ ถ้าเห่าปุ๊บนะ ตุย ตุยก่อนจบนะ แล้วมึงก็เหมือนกัน มึงก็เหมือนกัน มาเมืองไทยมึงก็ตุยนะคะ ตุยก่อนเข้าประเทศ เหมือนกันเลยค่ะ เคสเดียวกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงบรรดาหมาหมาเห่านะ หมาสัน หมาหมู หมาปู หมาซินดี้ หมาดาริน อีพวกเห่าแทนนะคะ หมาเห็บหมา มึงก็ได้แค่เห่านั่นแหละค่ะนะ แต่หมาขี้เรื้อนพันแงะนะ เห่าไม่ออกแล้วค่ะตอนนี้นะ ถูกครอบปากค่ะ ไม่เชื่อลองดูสิ ลองเอาอึ่งไปโยนใส่สิ มันอะให้อึ่งเตะปากมัน มันยังไม่กล้าว่าอึ่งเลย ไม่ว่าคางคงคางคกหยุดเห่าแล้วจ้ะ ตอนนี้หนักกว่าของแพะกับของชาวบ้านนะจ๊ะ รอตุยจ้ะนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะ ไม่อยากจะเล่านิทานเยอะนะจ๊ะ ก็แค่มาเตือนนะ ส่วนไอ้อ่อมพันโรงนะ ไอ้หมาดำกันดารออกมาเห่าแทนนะจ๊ะ เห่าแทนเมียแก่เหรอ หัวนมเป็นไงจ๊ะ <laughs> ดูสารรูปหนังหน้านะคะ โอ้ เมียแก่บอกว่า ฟันหลอหมาฟันหลอไม่ดีก็ให้ใส่มันดูดี ตอนนี้เป็นไงจ๊ะ โอ้ย โอ้ออกมาเห่าลิง ออกมาเห่าอึ่งนะ อีกไม่นานเดี๋ยวมึงจะโดนสั่งห้ามแบบหมาแคะเนี่ยค่ะห้ามเห่าอึ่งนะคะ ภายใต้เงื่อนไขเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมึงต้องได้ประกันตัว 50,000แล้วมึงจะรู้ว่า คูณ5 ปีนะคะ โทษ5 ปีนะคะ จะรอลงแล้วปวดมากได้ยินข่าวว่าคดีอาญานะจ๊ะ ถ้ามีโทษรอลง5 ปีแล้วก็โดนอีก5 ปีเนี่ยไม่ค่อยจะรอดนะ ถ้ารับสารภาพก็เหลือครึ่งหนึ่งก็อาจจะ โทษ5 ปีไงถ้ารับสารภาพนะ เพราะว่าเมื่อคืนฝันว่าท่านเปาบุญจินบอกว่า อันไหนรับสารภาพได้ก็รับซะนะ โทษจากติดตุย5 ปีก็อาจจะเหลือ2 ปีครึ่งนะจ๊ะ อันนี้ไม่รู้ใครนะท่านเปาบุญจินสั่งเด็ดขาดเลย เห็นอึ่งที่ไหน ถ้าไปเห่าอึ่งหรืออึ่งมาฟ้องว่าเห่าอึ่งเห่าคังคกนี่ โดนแล้วนะจ๊ะหมาพันธุ์กระทิงตกอับ ตายแล้วต้องให้สันทอมควาย ให้อีดาเรือน ให้อีสินดีให้อีหมูเน่า ให้อีปูเน่าพวกอวตารตกอับ ออกมาด่าออกมาเห่าหอนอึ่งแทน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าอึ่งน้อยนี่เขาไม่สนใจหรอกเขารอหน้าฝนตกลงมาเขาก็เลิงแล่เลี้ยงแล่นะคะโอ้ยตอนนี้ก็นั่งสวยๆนั่งบนภูรอดูหมากระทิงตุยนะคะ ไม่กล้าเห่าใช่ไหมเอาถ้าใครไม่เชื่อนะคะ เราอึ่งหรือคางคกไปโยนใส่หมากระทิงสิคะไม่กล้าค่ะ ได้แต่วิ่งหางจุดตูดหนีเข้าบ้าน โอ้แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าอึ่งจอมยุทธอึ่งเขาจะกำลังจะไปจัด นาง นมปลอมนะคะ <laughs> เมียกระทิงน้อยนะคะเฮ้ยนมปลอมเตรียมตัวนะคะ เมื่อวานได้ข่าวว่านมปลอมออกมาหัวเราะ <laughs> สร้างภาพกันว่าโอ้ยมีความสุขดีๆ สุขที่ไหนละจ๊ะ ประกัน 50,000 ภายใต้เงื่อนไข ห้ามเห่าอึ่งนะคะโอ้ยถึงบ่ปากบ่ติงเนาะให้อีทอมควายออกมาเห่ามาหอน <laughs> เป็นโจทย์ทำไม อยากไปให้ใครจะ <coughs> โอ้ยคำ โอ้เมื่อคืนก็นอนหลับไวนะฝันนู่นฝันนี่ก็เลยตื่นมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ FC ขา แล้วก็บอกฝากเตือนนะคะบรรดาที่สายหงสายเห่านะคะน้องสะเดาน้องสะเดาหน้ากากนะ17นี้เจอกันนะ แล้วก็ระวังอ่ะอย่าตกถังจุ้ยแล้วก็21 เมษามาไหมจ๊ะ ไม่มานี่หมายจบนะจ๊ะ หน้ากากตอนนี้หน้ากากโดนไงโดนทงเทงกันหน่ำอุ้ยตายแล้วหลักฐานพอแล้วค่ะยายทงเทงหลักฐานเหลือเฟือค่ะเพราะว่าใบ2ใบ3นี่โอ้ยไม่รอดค่ะที่เอาคลิปคนนู้นคนนี้มาเปิดแล้วนั่งด่าเขาคิดว่าจะรอดเหรอคะไม่ปรึกษากระทิงน้อยหรอฮะกระทิงน้อยไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้แค่คลิปนิดหน่อยเองอันนี้คลิปเสียงด่ายาวเหยียดหนักกว่าที่ อ๋อกระทิงน้อยไล่ฟ้องคนอื่นนะนี่ทำไมไม่ปรึกษากระทิงน้อยแล้ว นะบอกเลยว่าเจ้าภาพเตรียมเลยจ้ะเตรียมน้อง นักโยกเสามือวางอันดับหนึ่งชายทะเลโดนนะคะหมายที่3กำลังจะออกหมายหนึ่งหมายสองไม่ได้รับจริงหรอดีจังเลยไม่ต้องมานะมันจะได้แบบว่า ตามล่าเหมือนเป้น้ำแดงไงมันจะได้ง่ายหน่อยต่อไปนี้เวลาจะโยกเสานะคะหลัง21เมษาเวลาจะโยกเสานี่ก็ต้องหลบๆแล้วนะคะต้องไปโยกในรูแล้ว ก็เหมือนหอยอะไรนะ หอยอะไรที่ต้องอยู่ในรูเวลาโยกนะเพราะว่าขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวจบนะคะเจอตุยแน่นะจ๊ะเดี๋ยวจะเหมือนเป๋น้ำแดงนะจ๊ะมือวางอันดับหนึ่งนักโยกเสาชายทะเลนะตอนนี้นะคะ อึ่งน้อยเขาก็แบบว่าสวยๆค่ะสบายๆตอนนี้ก็คือ เอาใช้สมองอย่างเดียวค่ะนะคะใช้สมองแล้วก็สั่งการนะคะก็เหมือนเคสกระทิงน้อยไงเป็นไงจ๊ะ50,000 50,000 50,000ไม่ได้ยิ้มและลื่นฝืนตัวเอง ถ้าเจออึ่งเมื่อไหร่ไปบายอึ่งหรือไปงับอึ่งอย่าว่าแต่งับเลยค่ะแค่เรียกว่าอึ่งโดนอึ่งอ่างคางคก ตุยจ้านะคะอีส้วมแต่อีส้วมนั่งไม่ต้องอิจฉาอึ่งเขานะตอนนี้อึ่งเขาแบบ สบายสบายนะจ๊ะไม่เชื่อลองถามกระทิงสิว่าจริงหรือเปล่า50,000จริงหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่า รอลงอาญา5 ปีเลยเหรอแล้วอันใหม่อีก5 ปี10 ปีโอ้แดน5ห้อง50รออยู่นะจ๊ะกระทิงน้อย <laughs> ไปรอนมปลอมข้างในแน่ๆเลยไม่น่าจะเกินกลางปีนี้นะจ๊ะข่าวดีนะจ๊ะก็เรานิทานให้ฟังนะคะเป็นอุทาหรณ์นะคะไอ้พวกที่เล่นกับระบบหรือนู่นเนี่ยสุดท้ายคำสั่งฟ้าผ่าตอนนี้ก็ต้องปิดปากเงียบเก็บกดค่ะก็กดกันไปนะกับน้องนมปลอมก็เดี๋ยวว่างๆนะคะช่วงนี้ก็จะไป ตาม เรื่องของน้องนมปลอมนะส่วนอีเหยินเอาไว้ก่อนอีเหยินนี่ดูแล้วแม่งตุยฟรีเอาไว้ก่อนนะจ๊ะอีเหยินเกรงใจเจ้าหน้าที่เขาเอาตอนนี้ขอถึงคิวของน้องนมปลอมนะคะ <laughs> ตอนนี้เอามาเป็นไงคะ ตายแล้วนมจะละลายหมดแล้วค่ะเพราะว่าอยู่หน้าเตาปิ้งไก่ <laughs> ลำบากมากเลยค่ะฝืนยิ้มดูรอยยิ้มสิคะรอยยิ้มนักสู้ผัวเมียเป็นไงคะเหี่ยวแห้งหมองราศีไม่มีเลยก็บอกไปสิคะว่า <laughs> รอตุยค่ะ อึงจ๋า อภัยฉันเถิดอึงจ๋า จำเอาไว้นะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีอยู่จริงจ้าสาธุสาธุจบนิทานตอนเช้า สวัสดี